อันดับแรกเลยต้องหาเพชรต้องทำแบบ Survival มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้น จะไม่ขอยุ่งพวก mod ก่อนแล้วกัน เออ เยี่ยม ถ้าทำแบบ Survival มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตรงนั้นเป็น Biome Extreme Hill พวก Biome Extreme Hill จะมีแร่เยอะ นั่นแหละ ตรงนั้นม้าเหรอ ตรงนั้นม้า จะว่าไปก็มีโอกาส drop อ่านม้าอยู่นี่ โอเค เราทำบ้านพักชั่วคราวก่อนที่เนี่ย ตอนนี้ frame rate ตกแล้ว โอ้เพราะฝนแน่เลย เครียด เอ๊ะ ค้าง โอ้ รอดแล้ว อะไรนี่ Secret for update update version mod อะไร เออ จะว่าไปเรายังไม่ทำ mod เออ ลง mod Chicken แต่ไม่ทำอะไรที่มันเป็น Chicken เลย เออ งั้น เอ้ชั่วคราวก่อนนะ อืม ชั่วคราวไว้ก่อน มืด โอเค รอด โอเค ก็อันนี้พอเป็นหลักเป็นแหล่งไปสัก สองสามตอนก่อนแล้วก็ได้ เรียบร้อย ชิบหายไม้ไม่พอ เพีย อือหือ ตอนนี้ข้างนอกข้างนอกก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ นอกจาก creeper หนึ่งตัว แหลกชิบหาย โอเค อ่านใหม่ดิ เออ จะว่าไป การที่จะมี ข้อที่จำไม่ผิดในการรีวิวแบบครั้งนั้น เออ ก็ไปกลับไปดูก็ได้นะ รีวิว mod Chicken ประมาณ สิบสี่นาทีมั้ง เพราะรู้สึก mod มันเยอะมาก ก็เอา mod เอา mod กระเป๋า เออ ใช่ ตอนนั้นเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบเนาะ มันก็เลยอันนี้ มันก็เลยมี mod ที่หลากหลายกว่า หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง เพราะว่า อืม อยากเล่น หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง มากกว่า โอเค เราทำถึง quest ไหนแล้ว achievement ดูซิ โอเค เผา iron กับเผาปลา งั้นเหรอ ไม่มีโค ไม่มีโค กลัวการขุดแร่ไปแล้ว ตอนนี้เชื้อเพลิงไม่มีแล้ว โอเค ที่เสกบอสทำยังไงนะ และไอ้ดาวอันนั้นทำยังไง เอาไปทำอะไรได้ เออ นี่ไงโค เยี่ยม แย่ แย่แล้ว อื้อหือเยี่ยม อื้อหือ มันจะดีกว่านี้ถ้ามันไม่ใช่หลุม ปากแป๊บ หืม ตอนนี้ ทางนี้แหลกมาก แหลกจนคนนี้นึกไม่ถึงเลย เออ มันก็ใกล้ๆนี่ โอเค ต้องเราต้องทำตรงนี้ให้กลายเป็นสวงสวรรค์ให้ได้ ถ้าเราจะทำได้นะ โอ้ย แหลก มากด้วย เยี่ยม แหลกมาก เนาะ อันนี้ก็คือลง OptiFine แล้วอาจจะช่วยทำให้ลื่นหน่อย แต่ไม่คิดว่าการที่ฝนจะตกมันจะทำให้แหลกขนาดนี้ เผาแป๊บ อือหือ เฮ้ยไม่ชักกระตุกตายแล้ว มีอะไรบ้าง เออ เออ เจ็บ อืม โอเค มันจะมีเกาะไอ้พวกนี้อยู่เนาะ อืม เราก็หาแล้วพอที่จะเอาไปทำประทังชีวิตได้ก็พอ ประทังชีวิตนี้ระดับเพชรเลย เสียง Enderman ตัวนี้โวยวายใหญ่แล้ว เพราะว่า Enderman ว้าหลบฝนอยู่ แล้วฮะ ผมได้ยินเสียงนะ เออ ตอนนี้ข้างนอกมี creeper ใกล้บ้านที่สุดแล้ว ดู ดูจากแผนที่ได้ตรงมุมขวาของผมตอนแน่ตอนนี้ เออ รู้สึกว่าไม่ได้ลง texture pack ไว้ เออ ใช่ อาจจะช่วยทำให้ลื่นหน่อย เพราะว่า นี่จำได้ไหม resource